De är där inne.
<laughs> น้องไก่ปุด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 
The small one.
อันนี้หมาใหม่ค่ะทุกคนมีตัวสีดำสี่ตัวตัวขาว ตัวหนึ่งเป็นสิบนะคะ
Ja, ko, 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 ko.
<laughs> ตัวขาวรุ่นนั่นน่ะ มีไข่แล้วนะคะแต่ว่ารุ่นนี้น่ะยัง
Se. Den vita är jättetam.
เด็กน้อยอยู่ อ๋อ
Och samma av dem också. You kan han gunga i hand.
อืม
Se den lilla.
เออ jätte
<laughs> Vad vill du ha godis? <laughs>
jättesöta <laughs> ทุกคนเมื่อเช้านี้พ่อใหญ่เก็บไปสองฟอง มีอีกฟองหนึ่งนะคะ โอเคเออโอ้ยน้อยหน่อยๆนะคะทุกคนท่านใหญ่ <laughs> โอเค มื้อนี้คือฝนสิตกนี่แหละค่ะ โอเค go in ฮะนี่แรงนะ snart.
Nej, de rasslar.
Jag kan plocka imorgon. มื้ออื่นค่อยสิเก็บอ่าถั่วลันเตากับถั่วพุ่มอีกนะคะ ทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ข่อย เบิ่งดู เบิ่งดอกอันนี้แหมโอ้ยคืองามแต่ทุกคนสีข้างในนี่เป็นสีม่วง ข้างนอกเป็นสีขาวนะคะ
Ja.
เบิ่งค่ะทุกคนเนี่ยนี่สีม่วงอ่อน
Mm.
ป๊าดที่ทัว
Jag ser ju kasta en ros där borta. Den blommar.
Yeah.
Maybe my fina ros.
<laughs> เดี๋ยวอ่าช่วงที่บ่ได้เก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะคะเฮ็ดเป็นอ่าสวนดอกไม้งามๆปีหน้าค่อยชมความงามอีกนะคะ ทุกคน
Look here, F C.
ค่ะ ต้นอ่า tomat อหย่างก็
Here's best place, I think.
มะเขือเทศค่ะทุกคนมะเขือเทศเกิด อันแบบว่าข่อยน่ะบ่ลกทิ่มนะคะข่อยจ่งไว้ เนี่ย
Ja, de ramlar.
อ่า
Vi måste ha pinnar.
นะคะ Yeah.
Here's best place for tomat.
อืมอืม
They love it.
Yeah. <laughs> I must to move uh
We must set the
move uh um your rose
ros. <laughs> We can plant
I yeah hair there
här kanske. Här. Eller?
there อืม better
Ja.
ทุกคนเบิ่ง
Ja.
ดอกอันนี้ข่อยสวยหรือเปล่าคะทุกค น
Is this called stockros?
อืม นี่ค่ะ นี่ข่อยสิมาตัดเอาไนไปไว้ทวารอืมอย่าดมสลุดอันนี้ก็ดันแล้วนะคะ
De är slut nu.
สิ้นสุดอายุแล้วนะคะ นี่แม่ทุกคนดอกนี่แม่คืองามแท้นะคะ เนี่ยเบิ่งดอกบานชื่นข่อยค่ะทุกคน สะอ่อนบานชื่นค่ะ มื้อนี้ก็จะทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ <laughs> สามถังพุ่นนะคะทุกคน เมื่อวานสองถังกับมื้อก่อนนี่ถังหนึ่งนะคะ ก็จะไปส่งลูกค้ามื้ออื่นนะคะ ตรงนี้ก็รกค่ะทุกคนไม่ได้ดูแลเลย โอ้ยดอกกุหลาบสีโอรสคืองามแท้บ่ได้ต้องโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน เบิ่งดูค่ะทุกคน สีโอรสแหมโอ้ยมีดอกเดียวสีโอรสมาแจมโมอยู่นี่ งามงามงามป้าประเดี๋ยวเฮาไปเลือกบลูเบอร์รี่ให้ลูกค้านะคะทุกคน <laughs> เมื่อยค่ะ
Ja, det är
ทุกคนข่อยทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ใกล้จะครบแปดกล่องแล้วนะคะ อันนี้กล่องที่แปดเหลืออยู่นิดเดียวก็จะเต็มนะคะ นั่นแหละ แล้วเสร็จจาก อ่า นี่แล้วก็จะเอาไปส่งลูกค้านะคะ อ่า มื้อแลงน่ะ ตามจริงน่ะพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะไปจิบกาแฟบ้านลูกชายใหญ่นะคะ เพราะว่า อ่า วันเกิดเขานะคะ วันเกิดเขาตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมพุ่นละค่ะ แต่ว่าแกน่ะป่วยหนัก แกปวดหลังแฮงก็เลยอ่าบ่จัดนะคะ แล้วมื้อนี้ก็เลยนัดไปจิบกาแฟ แต่ว่าข่อยน่ะก็รู้สึกว่าเป็นหวัดปวดหัวนะคะข้อยก็เลยบ่ไปพ่อใหญ่ก็มีอาการเดียวกันนะคะ ก็เลยพากันน่ะอ่าโทรไปบอกว่าบ่ไป เพราะว่ามีหลานน้อยไปนำนะคะย้านเอาเอาหวัดเอานี่ไปติดหลานน้อยนะคะ นั่นแหละก็เลยอ่าบ่ไป แต่เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาน่ะอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้ซื้อของขวัญแล้วก็อ่าได้ไปเยี่ยมลูกชายก็ไปอันนี้แล้วล่ะค่ะ ก็เลยมื้อนี้ข้อยก็อาการบ่ค่อยดีปานใดนะคะ ทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วก็จะไปส่งอ่าอันนี้ให้ลูกค้าก็จะบอกลูกค้านะคะ ว่าจะเอาตั้งไว้อันบันไดนะคะ เพราะว่าบ่อยากอันบ่อยากอันพ้อเพิ่นย้านเอาหวัดเอาหยังไปติดเพิ่นนำจั่งซี้นะคะ ทุกคน นั่นแหละก็เลยว่าจะเอาตั้งไว้บันไดให้เพิ่นนะคะ นั่นแหละ อันนี้ก็คงจะได้อีกอยู่สองอ่าถังสองกล่องนะคะ ทุกคน สรุปแล้วอ่าสามถังนี่นะคะกับกับถังน้อยอันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้อยู่ประมาณอ่าสิบกล่องนะคะ นั่นแหละนะคะ ทุกคนเสื้อ เสื้ออ่า อ่าอย่างนี้ คิตตี้นะคะ อันนี้นะ เอฟ ซี ส่งมาให้จากเมืองไทยนะคะ ทุกคนคุณพี่จะ อ่าจุรีพรนะคะส่งมาให้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งจะเอาออกมาใส่ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ถ้าใส่อ่าตอนไปเมืองอยู่เมืองไทยนะคะ นั่นแหละวันนี้ก็เลย เอามาใส่นะคะ สวยไหมคะคิตตี้นะคะ ขอบคุณคุณพี่จุรพรมากๆนะคะ ที่ส่ง อ่าลิปสติกแล้วก็เสื้อ อ่าชุดนี้สองชุดแล้วก็ชุดนอนอีกชุดหนึ่งนะคะ ทุกคน นั่นแหละ น่ารักนะคะ นั่นแหละค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เก็บอ่าตอนเก็บมันบ่ยากหรอกค่ะ มันยาก อ่าตอนทำความสะอาดนี่แหละ มันต้องใช้เวลาเราต้องเฮ็ดให้ละเอียดนะคะ อ่ามีเอเออมีอ่า อ่าคนขายบลูเบอร์รี่คนหนึ่งนะคะ แกน่ะจะเป็นคนที่ อ่าค่อนข้างจะไปทางมักง่าย <laughs> นะคะทุกคน แล้วที่นี่เป็นคนรวดเร็วนะคะเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอิหยังซี้นะคะ แต่ว่าขาดความ อ่าเรียบร้อยจั่งซี้นะคะทุกคน เราก็เลยเอาอ่าบลูเบอร์รี่นะ ขายให้ลูกค้าบลูเบอร์รี่ก็แตกก็ ก็เสียว่าง่ายๆลดไป แต่มันบ่เน่าแต่คือมันอาจจะ มีมีน้ำมีหยังซี้นะคะ เพราะว่าช่วงหนึ่งน่ะมันเป็นช่วงที่ฝนตกจั่งซี้นะคะ แล้วก็ อาจจะ คิดว่าลูกค้าน่ะ สิบ่ว่าสิบ่ติอิหยังซี้นะคะ เพราะว่า อ่าแกเอามาแกก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะ เพื่อที่สิบ่ให้ลูกค้าเห็นว่า อ่าบลูเบอร์รี่น่ะมันเป็นน้ำเป็นหยังซี้นะคะพอลูกค้ามารับไปแล้ว ลูกค้าเลยไปเปิดเบิ่งแล้วก็มันก็เกาะเป็นน้ำแข็งเป็นแบบบ่เป็นเม็ดไผเม็ดมันนะคะทุกคน ลูกค้าก็เลยเอามาคืนแล้วก็เอาอันใหม่ไปจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือ อ่าถ้าภาษาบ้านเราก็ อาจจะเรียกว่า เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินจนเกินไปจนลืมถึงคุณภาพของสินค้าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าบลูเบอร์รี่น่ะบ่สวยบ่งามก็ยัง ก็ยังเอาไปขายให้ลูกค้านะคะทุกคน อันนี้นะข้อยก็บ่ชอบเดะคนแบบจั่งซี้ อั่นเฮ็ดแบบจั่งซี้ นะคะ แล้วทีนี้พอลูกค้าเอามาคืน แทนที่จะ จะเอาไปกินเองหรือเอาไป อ่าอิหยังซี้นะคะ ยังเอาไปขายให้ลูกค้าคนอื่นต่อนะคะ ซึ่งบ่มีความอ่า บ่มีจรรยาบรรณของอิหยังเลยจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลย อ่า รู้สึกบ่โอเคนำปานใดนะคะ นั่นล่ะค่ะอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆนะคะว่าถ้าเราเฮ็ดอิหยังเราจะต้องเน้นคุณภาพก่อนเราจะต้องอ่า ละเอียดละออนะคะเพราะว่าเงินเขาหามาเขาก็หามายากคือกันบ่แม่นอยากได้แต่เงินเขาแล้วเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ นั่นแหละ นะคะมันก็จะเสียเราพร้อม เสียเราถูกด่าถูกว่าให้อีกนะอับอายพร้อมนะคะทุกคนนั่นแหละ โอ๊ย เงิดหลายเก็บบลูเบอร์รี่มาตั้งยี่สิบกว่าปียังมาอันนี้อยู่ นั่นแหละค่ะ ข้อยข้อยเพิ่งจะเก็บบลูเบอร์รี่ ขายจริงจังอยู่ประมาณสี่ปีนี่แหละค่ะปีแรกๆน่ะ ข้อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเด้ข้อยเอาตั้งแต่ข้อยฮอดแต่บ่เอาขวานออกค่ะทุกคนข้อยบ่รู้นะนั่นแหละแต่ว่าบลูเบอร์รี่ข้อยก็สดงามบ่มีหน่วยแตกหน่วยหยังแต่ว่าขวนมันจั่งซี้ข้อยก็ อ่าบ่ได้เอาออกจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราบ่เอาขวนออกขวนมันก็แข็งนะคะทุกคนเวลาที่ผู้เฒ่ากินเด็กน้อยกินจั่งซี้มันอาจจะไปทางคอก็ได้นะคะทุกคนนั่นแหละ นะคะเพราะข้อยรู้ต่อมาข้อยก็เฮ็ดแบบดีแบบสุดยอดเลย นะคะมีแต่คำชมล่ะค่ะ บ่มีคำติจักอย่าง นะคะตั้งแต่ขายบลูเบอร์รี่มาก็มีแค่นั้นล่ะเออมีมีติอยู่เทื่อหนึ่ง อ่าบลูเบอร์รี่นะอันนี้นะคะทุกคน มันบ่ถึงสามลิตรนะคะกล่องนี่ มันอาจจะขาดอยู่บ่หลายจะถึงสามลิตรนะคะแล้วทีนี้ลูกค้าเลยถามพ่อใหญ่ว่ากล่องอันนี้น่ะถึงสามลิตรบ่พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็บ่ได้เคย ตวงนะคะทุกคนเลาก็เลยว่าถึงว่าซั้น แล้วเขาเลยซื้อไปเขาก็เลยเอาไปตวงนะคะทุกคนเอาไปตวงใส่อันใส่ลิตรอันนี้เขาสิเอาให้เบิ่ง ลิตรข่อยอยู่ไส ข่อยหา ข่อยหาลิตรบ่เห็นค่ะทุกคน พ่อใหญ่เราไปไว้ไสบุ นั่นแหละ นะคะอันเหยือกอะแหมทุกคนเหยือกอะลิตรหนึ่งนั่นแหละเขาเลยเอาไปตวงตวงแล้วเขาว่ามันบ่ถึงสามลิตรมันขาดว่าซั่น แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็เลยโอนเงินคืนให้ให้เพิ่นกล่องละอ่ายี่สิบโครนนะคะ นั่นแหละ แบบว่าเพิ่นซื้อสามกล่องนะคะทุกคน นั่นล่ะแล้วทีนี้ก็เลยบอกผู้ใดอ่าลูกค้าคนใดอ่ามาซื้อก็เลยบอกว่า อ่าบ่ขายเป็นลิตรขายเป็นกล่องนะคะขายเป็นกล่องเอากล่องอันนี้วัดเลยจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละมีครั้งเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าความเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าข้อยกับพ่อใหญ่ก็บ่เคยก็บ่เคยเอากล่องนี้นะมามาวัดอ่าลิตรจักเทื่อนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ ถ้าเราเฮ็ดอิหยังเราจะต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ของข้อยก็จะเต็มเลยค่ะทุกคน ของคนอื่นน่ะบ่เต็มดีคือของข้อยเด้ อันนี้คือลูกค้าเว้าให้ฟังเด้ว่าของข้อยน่ะถึงคุณภาพดีแล้วก็เต็มพร้อม จั่งซี้นะคะ แนวเราเก็บ เราบ่ได้ไปปลูกไว้เนาะค่ะ เราก็ อ่า เฮ็ดให้เขาแบบว่าให้ดีที่สุดจั่งซี้นะคะ ให้มีคุณภาพ เขาบ่ได้ตินะคะว่าต้องเอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะคะ ของข้อยมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมกันนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าข้อยก็เลือกแบบบ่ให้มีหน่วยแตก บ่ให้มีหน่วยแบบว่าให้มันเสียนะคะ ถ้ามันหน่วยแตกนี่จั่งซี้ทุกคนเนี่ย ถ้ามันหน่วยแตกจั่งซี้ แล้วมันไปแปดตัวอื่นจั่งซี้ มันจะเสียนะคะ แล้วรสชาติมันก็จะขมนะคะทุกคน นั่นแหละ มันก็จะบ่เป็นผลดีนะคะ เราจะต้องเฮ็ดอิหยังจะต้องเฮ็ดให้ให้เขาชม บ่แม่นเฮ็ดให้เขาด่าลับหลังนะคะ นั่นแหละ เฮ็ดหยังก็ตาม ถ้าเราบ่เห็นแก่ตัวบ่งกบ่อันนี้จนเกินไป เราก็อันนี้ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานำนะคะ นั่นแหละ เราถ้าเราเป็นคนซื้อ เราก็อยากได้สิ่งที่ดีๆคือกัน นะคะ นี่แหละ ข้อยก็เลย อ่า ต้องทำดี เพราะว่าต้องทำให้ดี เพราะว่าถ้าเราไปซื้อนำคนอื่น เราก็เลือกอยากได้ของดี คือกันนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เอามาเว้าสู่กันฟังนะคะ นั่นแหละ ตามจริงนะเพิ่นบอกว่าเอาสิบกล่องได้บ่ ว่าซั่น ข้อยก็เลยว่าคันเอาสิบกล่องต้องรอมื้อใหม่แต่มื้อนี้นะข้อยทำความสะอาดได้แค่นี้ข้อยเมื่อยข้อยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละพ่อใหญ่ฝรั่งลงมาบอกข้อยบาง บางที่อ่าข้อยอ่าเลาฮ้องนะใส่ข้อยน่ะค่ะเลาอยู่ข้างบน แล้วทีนี้ข้อยเลยว่าฉันบ่ได้ยินดอกคันอยากเว้าก็ลงมาพี้ นั่นแหละเลาก็เลยบอกว่า ลูกค้าบอกว่า เอาสิบกล่องได้บ่ว่าซั้น ก็เลยว่าบ่มื้อนี้เฮ็ดแปดกล่องแค่นี้ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ คันเอาสิบกล่องก็ได้อยู่ค่ะทุกคนเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเลือกกล่องหนึ่งก็ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ บ่แม่นชั่วโมงเดียวคือเก่าแล้ว ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าหยัง เพราะว่าบลูเบอร์รี่น่ะมันจะนิ่มนะคะทุกคนข้อยจะต้อง อ่าเลือกตัวนิ่มมันถิ่มนำตัวอันที่มันนิ่มมันอันนี้นะคะ นั่นแหละ นี่ก็มา บอกให้กันฟังนะคะ มี เอฟ ซี อ่าถามว่า อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ ไปนำน่ะ คือให้ไปนั่งเบิ่งซื่อๆคือบ่ให้เลาซอยเก็บ นะคะ อันนี้ก็คงจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่บ่รู้พ่อใหญ่ฝรั่ง เลาเก็บบลูเบอร์รี่บ่ได้ค่ะทุกคน เลาน่ะอ่ามีตาข้างเดียวแล้วเวลาเราเก็บจั่งซี้บลูเบอร์รี่ก็แตกเลาบ่เป็นคนน่ะละเอียดเรียบร้อยแล้วเลาปวดขาเลาก้มบ่ได้เลาผ่าตัดหลังผ่าตัดคอผ่าตัดเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วเลาก็เป็นโรคเข่าเสื่อมนะคะ นี่แหละเลาเฮ็ดมาเก็บบลูเบอร์รี่บ่ได้ดอกค่ะ นั่นแหละ คันแม่นเลานั่งลงเก็บน่ะเลาก็สิลุกบ่ขึ้น ข้อยก็สิยากอีก นะคะเลาไปเป็นหมู่น่ะก็ดีแล้วนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะว่า สาเหตุหยังที่ข้อยบ่ให้เลาเก็บนะคะ แม่นแม่นเลาเก็บข้อยก็ห้ามบ่ให้เก็บ เพราะว่าเคยเก็บเทื่อหนึ่งแล้วให้ว่าป่วยอยู่เป็นอาทิตย์ ได้ไปหาหมออีกเสียเงินอีกค่าน้ำมันค่าหมออีก ค่ายาอีก หลายค่านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะคะ เต็มพูนแล้ว นะคะเราเอาพูนหลายก็บ่ดี เพราะว่าอันนี้มันก็จะทับ มันก็จะแตกก็ต้องเอาให้ ให้เต็มนะคะ ทุกคนให้เต็มแบบพอดี นะคะ นี่นะคะ แปดกล่องแล้วนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะคะ นี่แหละ เมื่อยแล้วทุกคน เอาเดี๋ยวค่อยก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปส่งบลูบลูเบอร์รี่ให้ลูกค้านะคะ หรือบางทีนะอาจจะชวนพ่อใหญ่นะไปซื้ออีหยังจักหน่อยนะคะ ทุกคนนั่นแหละ นะคะ เอาสันเฮาเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน